ต่อไปก็จะพูดเรื่อง Beat Sync นะครับ ก็จะสังเกตว่า Tempo นะครับ ของทั้งสองหัวเนี่ย จะไม่เท่ากันนะครับ หัวแรกก็จะอยู่ที่ 128 หัวที่ 2 ก็จะอยู่ที่ 120 ใช่ไหมครับ ถ้าสมมุติว่าถ้าเราอยากจะให้หัวที่ 2 นะครับ เล่นเท่ากันนะครับกับหัวแรกเราก็กดตรงนี้นะครับ ให้หัว deck 1เป็น master นะครับ แล้วก็ให้ deck 2เป็น Beat Sync นะครับ เดี๋ยวผมขอกดปุ่ม Beat Sync ให้ดูนะครับปึ๊บจะสังเกตว่าเห็นไหมครับ หัว deck 2ก็จะเท่ากันกับหัว deck 1เป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วคราวนี้ถ้าผมเลื่อนตรง tempo ของ deck 1นะครับ ก็จะสังเกตว่าเห็นไหมครับแถบบาร์ต่างๆ ก็จะยืดตามกันไปด้วยทั้ง2 deck เลย เพราะอะไรรู้ไหมครับ เพราะว่ามันยังมีปุ่ม Beat Sync ที่เป็นไฟแสดงขึ้นอยู่นั่นเองนะครับ เราก็ต้องกดออกก่อน ถ้าผมเลื่อน tempo ตรงนี้นะครับของ deck 1ลง เห็นไหมครับ deck 2ก็จะมีผลแล้ว แต่เมื่อไรที่ผมกด Beat Sync อีกรอบหนึ่งนะครับ เห็นไหมครับว่ามันก็จะตามกันไปด้วย ต่อมาก็จะเป็นของ Jog Wheel นะครับ Jog Wheel ก็จะมีให้ทั้ง2 deck เลย เอาไว้ใช้ในกรณีที่อย่างนี้นะครับ เลื่อนไปก็ได้นะ เดินหน้าถอยหลังหรือจะเอาไว้เล่น scratch ก็ได้ครับ ก็เป็นอีกฟังก์ชันหนึ่งนั่นเองนะครับ ครับผมสมมุติกด Play ไปเห็นไหมครับ แล้วก็กดเดินหน้าถอยหลัง เดินหน้าถอยหลังหรือเลื่อน scratch ก็ได้นะครับ ส่วนนี้ก็คือปุ่ม Play ปุ่ม Pause นั่นเองนะครับ ไว้ปุ่มเล่นปุ่มหยุดนะครับ แล้วก็ปุ่ม Q ต่อมานะครับผมก็จะมาแนะนำเรื่อง in out loop นะครับ พวก re loop ต่างๆ Q loop นะครับ เดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูนะครับ ถ้าผมกด play เล่นไปแล้วนะครับ ถ้าผมกด in ไปว่าเห็น mark ใช่ไหมครับ มันก็จะเล่นตาม mark แล้วเราก็กด out ออกนะครับ แต่ถ้าเราไม่อยากเล่นแล้วในช่วง loop นี้ก็กด exit ออกนะครับ หรือก็จะเล่นซ้ำอีกก็ได้ ก็กด reloop ไป ไม่อยากเล่นแล้วก็กดออกไปนะครับ หรือจะให้มันเล่นตรงใหม่ก็กด in ใหม่ แล้วก็กด out ใหม่นะครับ มันก็จะเล่นในห้องนั้น บาร์นั้นที่เราต้องการนั่นเองนะครับ ถ้าเราไม่อยากเล่นก็กด exit ออกไปนั่นเอง หรือจะเล่นใหม่ก็ reloop ไป หรือเราจะเพิ่มนะครับ อยากจะเพิ่มพร้อมไปเรื่อยๆนะครับ เพิ่มไปนะครับ ก็จะเล่นตามห้องที่เรา mark ไว้นั่นเองนะครับ เห็นไหมครับ เราก็จะเล่นตามห้องไปเรื่อยๆเลย หรือเราอยากจะลดก็ได้นะครับ อย่างนี้ เราก็จะเล่นในห้องส่วนนี้นะครับ หรือจะกด exit ออกไม่เล่นแล้วก็ได้นะครับ หรือจะกด reloop นะครับ เมื่อกี้นะครับ เพิ่มไปอีกก็ได้นะครับปึ๊บ ปึ๊บ ลดมาอีกก็ได้ครับ นี่นะครับก็จะเป็นทั้งเรื่องวันนี้นะครับ ก็จะเป็น Beat Sync Tempo Jog Wheel ปุ่ม Play ปุ่ม Pause แล้วก็ In Out Loop นะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับกับฟังก์ชันนะครับที่อยู่ในตัว Pioneer DJ รุ่น DDJ 400 นั่นเองนะครับ